เกษตรริมระเบียงวันนี้นะครับจะมาสอนการทำฮอร์โมนนมสดแล้วก็ฮอร์โมนไข่นะครับเอาไว้รดน้ำผักเพื่อให้ผักของเราเนี่ยเจริญงอกงามแล้วก็กรอบหวานอร่อยนะครับ
สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับก็จะมีไข่ไก่ประมาณ หกถึงเจ็ด ฟอง มีนมเปรี้ยว น้ำตาลทรายแดงหรือกากน้ำตาลก็ได้ นมสดครับ แล้วก็ขวดพลาสติกเปล่า แค่นี้เลยครับ
เราทำฮอร์โมนนมสดก่อนแล้วกันนะครับฮอร์โมนนมสดเนี่ยก็จะช่วยให้ผักของเราเนี่ยเจริญงอกงามดีแล้วก็เป็นเคล็ดลับนะครับเวลาที่ใครปลูกผักแล้วผักสลัดขมฮอร์โมนนมสดก็จะช่วยได้นะครับสามารถเอาไป รดแทนน้ำก็ได้ผสมน้ำแล้วก็รดน้ำได้นะครับหรือว่าไปฉีดพ่นทางใบก็ได้
ส่วนวิธีการทำก็ไม่ยากเลยครับขั้นตอนแรกใส่น้ำตาลทรายแดงไปเลยครับสองช้อน หลังจากนั้นครับตามด้วยนมสดที่เราเตรียมเอาไว้ใส่ลงไปครับมากน้อยตามที่ตัวเองต้องการได้เลยนะครับ หลังจากใส่นมสดเสร็จนะครับพุฒก็จะตามด้วยนมเปรี้ยวที่เตรียมไว้นะครับของพุฒใส่สองขวด หลังจากนั้นเราก็ทำการเขย่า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 ให้น้ำตาลทรายมันละลายครับ
ต่อไปนะครับอันนี้ที่จะทำก็เป็นฮอร์โมนไข่
ส่วนฮอร์โมนไข่ก็ไม่ยากครับใส่น้ำตาลทรายแดงไปสองช้อนแล้วก็ไข่ หกเจ็ด ฟองที่เราเตรียมเอาไว้ครับตอกใส่ลงไปในขวดเลยครับ ตามด้วย นมเปรี้ยวที่เราเตรียมไว้นะครับสองขวดทุกอย่างใส่ลงไปให้หมดเลยครับหลังจากนั้นเราก็เขย่าให้น้ำตาลละลายแล้วก็ให้ไข่มันเข้ากันนะครับเขย่าไปเลยครับแรงแรงแรงอีกแรงอีกครับ
ให้เข้ากันเลยนะครับ นี่ครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ทิ้งเอาไว้นะครับสามวันเราถึงจะเอามาใช้ได้นะครับซ้ายนี่คือฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่นะครับเวลาใช้เนี่ยนะครับก็ประมาณสักผสมกันนะครับสามสิบซีซีต่อน้ำประมาณยี่สิบลิตรนะครับหรือว่าก็กะกะเอาก็ได้นะครับสมมุติว่าถ้าฝักบัวเอ้ยถ้าที่รดน้ำเราไม่ได้ใหญ่มากประมาณ สองสาม ลิตรเราก็อาจจะใส่แบบหนึ่งช้อนชาก็ได้นะครับผสมลงไปในน้ำแล้วก็ฉีดพ่นก็ได้หรือว่ารดที่น้ำสลัดก็ได้นะครับก็จะช่วยให้ผักของเราเนี่ยโตเร็วใบงามแล้วก็กรอบแล้วก็หวานด้วยนะครับหมดปัญหาเรื่องของผักขมไปด้วยนะครับนี่คือฮอร์โมนไข่แล้วก็ฮอร์โมนนมสดนะครับย้ำอีกทีนึงอย่าลืมนะครับทุกวันเนี่ยนะครับเราเอาไปตั้งไว้ในที่ร่มแล้วอย่าลืมมาเปิดคายแก๊สมันด้วย นะฮะไม่งั้นเนี่ย มันจะระเบิดแน่นอนโดยเฉพาะเจ้าฮอร์โมนไข่นี่คือแบบแก๊สเขาจะเยอะนิดนึงแบบพรุ่งนี้มานี่คือขวดจะตึงเลยนะครับ ก็ต้องมาคายเขานิดนึงนะครับแบบนี้ครับ ลองทำกันดูครับ ปุ๋ยไปรดน้ำผักครับขอบคุณมากครับผม
นี่ก็จะเป็นวันที่สองครับสำหรับการหมักอย่าลืมคายแก๊สแล้วก็เขย่าฮอร์โมนไข่ด้วยนะครับ
แล้วก็เขย่าด้วย
ฮอร์โมนนมสดก็ต้องคายแก๊สแล้วก็เขย่าเขาด้วยเช่นกันนะครับ
อย่าเขย่าก่อนนะ ต้องแบบ คายแก๊สให้มันออกมาก่อน แล้วเราถึงค่อยเขย่า ไม่งั้นเนี่ย ถ้าเขย่าเหมือนเราแบบเปิดน้ำอัดลมอ่ะ มันจะพุ่งออกมาเลย แล้วมันก็จะเละเทะนะ
อย่าลืมนะครับ เอาไปตั้งไว้ในที่ร่มนะครับ หมักให้ครบ สาม วันหลังจากนั้นเราค่อยเอาทั้งฮอร์โมนไข่แล้วก็ฮอร์โมนนมสดมาผสมน้ำฉีดพ่นทางใบก็ได้ หรือว่ารดราดที่โคนต้นสำหรับพืชผักที่เราปลูกเอาไว้ก็ได้นะครับ วิธีการทำง่ายๆแบบนี้ใครมีคำถามอะไรสามารถโพสต์ทิ้งเอาไว้ก็ได้นะครับ ใน ไอ จี ของพุทธหรือว่าใน Facebook Fanpage พี เจ Happy Farm นะครับ ตอนนี้มีคนตาม สองพัน กว่าคนแล้ว ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ